อกหักนี่ที่ขับมอไซค์ฝ่าสายฝน
เรื่องราวตอนนั้น
อกหักที่เหมือนแบบอกหักจริงๆอ่ะ
โห พี่ทำ music เหรอแบบนั้นอ่ะ
ใช่
มิวสิกวิดีโองั้นเลยเหรอ
โอ้โห
เพราะว่าไม่มีที่ให้จอดหลบอ่ะ
ค่ะ คือภูเก็ตอ่ะมันเป็นเมืองที่เป็นเมืองเล็กๆอ่ะอยู่บนเกาะละกันเนาะ
เออ
อืม
ชิวชิว
เออแล้วมันก็เลยเหมือนกับว่ามีแลนด์มาร์คแค่แบบไม่กี่ที่ใช่ไหมที่มันดัง
จริงๆจริงๆมันก็เยอะนะ ซอยสิบเอ็ดเอย
อืม
สะพานลอย
ๆโอ้โหดีๆทั้งนั้นเลย
หรอยแรง
สวัสดีครับพวกเรา
ร้อย
ร้อย
RoiRang
แรง
แรง
ครับวันนี้ครับเมนูแซ่บๆนะครับมาสไตล์อีสานอีกแล้วนะครับ
อื
อ่ะ
เป็นตำกุ้งสดปลาร้า
ม โอ
วู้
อ่า
้
ก็กว่าจะได้ถาดเนี้ยลำบากเลย
เยอะ
ต้องทำหลายครกเลย
อ่าหลายโคกเลยครับของเราเล็ก
โอ้
<laughs> ใช่ครกเราเล็กนะครับก็ไปดูกันครับความลำบากลำบนกว่าจะได้มาเป็นยังไงครับไปดูเลยครับ
ใช่ ไปดูกันเลย
อร่อยแน่นอน
หรอยแรง
โอเคครับเราดูวิธีการทำมาแล้วนะครับกับความลำบากลำบนนะ
โอ้โห
ก็ทีนี้ต้องมาชิมกันแล้วเพราะจริงๆก็ต้องบอกตำไม่บ่อย
อ่
อ่า
หรือเรียกว่าไม่ค่อยได้ตำเลย
า
อ่าล้างลามานาน
ส่วนมากจะทำเป็นยำมากกว่า
อ๋อ
อ๋อเชฟถนัดยำนะคะเนี่ยอ่า
ต้องลองดูโพส request มา
อ่า
ไม่รู้ว่าผ่านไหม
อยากกินไงอยากกินไงแล้วจะบอกว่าวันนี้มีกุ้งตัวเน้นๆด้วยนะเนี่ยใน
ตัวใหญ่
ใช่
ส้มตำอะ
ตัวใหญ่มากดูดิ
ใหญ่มากใหญ่มาก
ดูดิใหญ่ปะ
เน้นเต็มเต็มคำนะ
ไง
มาลุยเลยดีกว่าไหม
กุ้งยังใสๆอยู่เลย
เออ
เดี๋ยวทีนี้
ลุยเลยดีกว่า
ต้องลองไคลแม็กซ์ก่อนที่กุ้งก่อน
อืม
ว่าเป็นยังไง
น้ำลายไหลเลยนะเนี่ยจะบอกว่ามันมันมี โห
ใหญ่มาก
ดูดิ
ตัวใหญ่
นี่แหละทีเด็ดก็คือกุ้งตัวใหญ่ๆเลย
อืมเต็มคำ อืม
โหทุกคนมาถึงปุ๊บกินกุ้งเหมือนกันหมดทุกคนนะเนี่ย แรงมาก
อืม
ต้องจืดจาดอย่างแน่นอน
เออ พูดถึงส้มตำ
อืม
แต่ละคนคิดถึงอะไรวะ
ผมผมเหรอ
อืม
ถ้า ถ้าหมายถึงว่ากินส้มตำแล้วนึกถึงอะไร
อ่า
สำหรับผมผมคิดถึงแฟนคนแรกแล้วกัน
โอ้โห
โอ้
ย
เราเริ่มจะย้อนไปนานหน่อย
หวานเลยนะเนี่ยหวานเลยนะ
นานนานมาก
อืม
แฟนคนแรกของผมเนี่ยเกิดขึ้นสมัยอนุบาลสอง
ฮะ
อนุบาลนี่คุณมีแล้วเหรอ
ฟังไม่ผิดฟังไม่ผิดอนุบาลสองครับฟังไม่ผิด
อนุบาล เฮ้ย
เขานี่แบบหล่อเลือกได้จริง
เป็นแฟนคนแรกที่แบบ มันมันเหมือนเป็นรักต้องเลือก
รักต้องไม่ใช่รักต้องห้ามไม่ใช่รักต้องเลือก
ต้องเลือกเพราะว่าแฟนมีสองคนด้วย
โอ้โห
คนด้วย
เฮ้ย คุณนู้นเจ้าชู้เหรอหรือว่าไงเนี่ย
แล้ว อาจจะเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่เด็กนะรู้สึกว่าเราเลือกไม่ได้เราเลือกไม่ได้เราเลือกไม่ได้
คาสโนว่าคาสโนว่า กับกับทำไมสองคนเมื่อวัน
ก็ อ่าสมัยเด็กๆถามว่า เอ เขาเป็นแฟนเราเนี่ยเขารู้ตัวไหมอาจจะไม่รู้ตัวนะแต่แต่เราทึกทักแล้วว่าเขาเป็นแฟนเรา
อ้าว
เป็นหนุ่มพี่หนุ่มกะลาเลยเป็น
เออ
เฮ้ย
แฟนฉันแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าแต่แต่ผมคิดว่าเขาก็รู้นะเพราะว่าก็นอนด้วยกันทุกวันอ่ะ
อ๋อ
อ๋อหมายถึงว่า นอนตอนตอนบ่ายใช่ไหม
อ่าอนุบาล
อ๋อ
อ๋อ
ไม่นับเว้ยไม่นับ
นี่โอ้โหเมื่อกี้นี่แอบคิดในใจนอนด้วยกันตลอดด้วย
โอ้โห อนุบาลด้วยนะ
ใช่ใช่คือแบ่บ
ใช
ความรู้สึกของเราคือมันแบบเป็นรักแรกพบอ่ะ
อ่า
เออแล้วแบบมีสองคนด้วย ทุกวันตอนนอนก็ เขาจะนอนข้างเราเรานอนตรงกลาง
อ๋อก็
อืม
นอนสลับ
เออซ้ายขวาเลย ใครแย่งไม่ได้ตรงนี้พื้นที่เราจอง
ไม่ได้เราเราฉี่ทับไปแล้ว
ใช่
เดี๋ยวนะเมื่อก่อนเขาแบบไม่แบ่งหญิงชายเหรอเวลานอน
ไม่แบ่งผมพี่ก็ไม่แบ่งนะ
อืมสมสมัยพี่ก็ไม่แบ่งนะก็นอนคะคะกันหมายถึงว่าใครจับจองตรงไหนก็นอน
เราจำไม่ค่อยได้แล้วอ่ะ
พี่นอนพี่ยังไปเล่นผมเลย
<laughs> เออ
ผมเยอะ
แต่ว่าเหตุการณ์คือมัน มันต้องเลือกรักต้องเลือกก็คือ
อืม
พอ ก็อยู่อย่างนั้นอะ
อืม
นอนกันมาแบบเทอมนึงแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
แค่เทอมเดียวนี่คุณปิ๊งแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขากีดกัน
อ
อ๋
อืมืผู้ใหญ่เขา
ม
อ
กีดกันเรื่องมันก็เกิดขึ้นว่าเนี่ยพอเราไปเรียนได้เทอมหนึ่งเนี่ย
อ่า
อ่ากลับบ้านไปเราเริ่มมีอาการ
อาการอะไรฮะ
การยังไงอะเนี่ย
คันหัว
คัน
คันหัว พอคันหัวปุ๊บประเด็นเกิดขึ้นเลย
เฮ้ยมันแปลกๆนะ
เออ
ต้องเป็นเหาแน่
เฮ้ย ส่วนใหญ่จะเป็นแต่ผู้หญิงไหมเหรอผู้ชายเป็น
ไม่ผู้ชายเป็นเหา
ๆอ่าก็พอเราไป
ด้วยเลย
ได้ด้วยเหรอ
นอนบ้านไงผู้หญิงไง
อ๋
เออ
เออ
อเลยกระโดดมาหา
ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นรักต้องเลือก กูติดจากใครวะ
มันกระโดดได้ด้วย
<laughs> เราติดจากใครเราติดจากใคร
ซ้ายขวา อ่า
ปรากฏว่าไปติดจากแฟนคนแรก คนนี้คนที่หนึ่งแฟน
อ่าอ่าคนที่หนึ่ง
อ๋อ
number one ก็คือเป็นลูกแม่ค้าขายส้มตำ
อ๋อื
อ มเขามีเรื่องราว
ทีนี้ ผู้ใหญ่ก็เลยกีดกันว่าให้ต้องแยกกัน
อ๋อทั้งที่ใจที่เราแบบไม่อยาก
ใช่
แต่ว่าเป็นเหา
ลำบากอกหักอกหักเลยอ่ะคือแบบความรู้สึกแบบ เอ้ยเรานอกจากต้องแยกกันแล้วผมก็ต้องโกนอีก โอ้
โกนผมเหรอ
ต้องโกน
ไม่
ไม่ได้รักษาผมเหรอ
ผมผู้ชายมาดีหน่อยมันโกนได้ไงแต่ผู้หญิงไม่ได้มันน่าเกลียด
เออ
อ๋อ
แล้วมันไม่ได้ขึ้นแค่หัวนะมันขึ้นยันคิ้ว โอ้ความรู้สึกแบบเฟลมาก พอกินส้มตำเดียวเลยนึกถึงเหตุการณ์นี้ตลอดเลยอกหัก
นึกถึง
เรื่องราวตอนนั้น
นี่ที่ขับมอเตอร์ไซค์ฝ่าสายฝน อกหักที่เหมือนแบบอกหักจริงๆอ่ะ
โห พี่ทำ music เหรอแบบนั้นอ่ะ
ใช่
มิวสิกวิดีโองั้นเลยเหรอ
โอ้โห
เพราะว่าไม่มีที่ให้จอดหลบอ่ะ
ค่ะ
เกตบังคับ
เคสบังคับต้องตากฝนเปียกไหนๆก็เปียกแล้ว
อ๋อ
โอ้โห
ไม่ใช่ว่าทำเอ็มวีทั้งเล่น
ผ่านผ่านผู้หญิงมาเยอะ ผ่านเป็นพันอ่ะ
มันก็ผ่านเยอะเหมือนกันแต่เขารู้จักหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะ
อีกเรื่องหนึ่ง
ยิ่งจังหวะไปเดินจตุจักรเนี่ยโอ้โหผ่านเป็นหมื่น
ไทยไทยเทศมาหมด ไม่นับเดี๋ยวครับเดี๋ยวไม่นับ
จะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องราวของพี่หนุ่มอ่ะคือสุดเกือบทุกเรื่อง
จริงๆมีหลายเรื่องแต่ต้องต้องผ่านกองเซ็นเซอร์ก่อน
ใช่ใช่คือถ้าเล่าตรงนี้เอ่อคลิปหน้าอาจจะไม่มี
เด้งไปก่อน โดนแบน
แต่แถวแถวบ้านผมที่ภูเก็ตนี่ไม่มีนะ
เอ๊ะทำไมอ่ะ
ทำกุ้งสดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ต้องไปตามร้านปะ
เพราะส่วนมากถ้าสดอ่ะโดนนักเลงตีหมด
อ๋อคนละสดแล้วครับ
อ้าว
อ่า
คนละสดแล้วครับ
อ่า
แหม
เหมือนกันเลย
เดี๋ยวอาจจะไม่เข้าใจ
เออเหมือนกันเลยถ้าแถววัยรุ่นแถวบ้านเราคือสะพานหิน
เก๋าเก๋า น่า
แถวสะพานหินพวกรถขายน้ำเนี่ย
อืม
น้ำอัดลมไม่ซ่านะครับซ่าไม่ได้
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
ถูกตี
โดนเจอตีแน่นอน มันมีโซนใช่ไหมโซนเฉพาะผมใช่ไหมต้องไปต้องไปเวทกดกลับบ้าน
อืม
ไม่งั้นกลับบ้านไม่ถูกต้องไปตั้งหลักตรงนั้นก่อน
ใช่ใช่ใช่เลิกเรียนปุ๊บกลับตรงกลับบ้านเลยไม่ได้หลง
สะพานหินสะพานหินนะผมพูดถึงสะพานหิน
ต้องไปตั้งต้นใหม่ที่สะพานหินก่อน
ไม่งั้นไปไม่ถูกละ
วันไหนไม่เห็นหอยนอนไม่หลับ
เออ
เดี๋ยวแล้วแล้วทำไมต้องมีหอยไม่เข้าใจ
จริงๆมันไม่ใช่หอยมันคือเขาจำลองตัวขุดแร่
อืม
แต่ทีเนี้ย มันมันก็เกิดแบบมันอยู่ริมทะเลอะเนาะมันก็จะมีลมทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
พัดบ่อยๆแล้วมันก็จะแบบเหมือนชำรุดผุพังบ่อยเพราะว่าพอเขาทำให้ทึบปุ๊บอะ
อืม
มันโต้ลม โต้ลมแล้วบวกไอทะเลลมทะเลอะไรพวกนี้มันก็จะผุพังบ่อยเขาก็เลย
อืม
อืม
เหมือนเจาะให้มันมีรูซะพอพอเจาะให้มันมีรูปุ๊บมันก็เลยเหมือนหอย
เออมันดูเหมือนเปลือกหอย
เออมันเลยมันเลยดูเหมือนปลอกหอยแต่จริงๆอ่ะตรงขุดแรกจริงๆมันมันไม่มีรูแบบนั้น
อืม
มันก็
ดูเป็นเปลือกหอย
เด็กๆนี่ต้องไปเพื่อไปเล่นสไลเดอร์บนหอยนะ
ต้องไปรูดรูดหอย
เออ
รูดหอยรูดหอย แล้วข้อดีคืออะไรวะ
อะไรอ่ะ
มันจะใหม่ตลอดเวลา
จริงดิ
<laughs> เพราะคนข้างหน้าจะเช็ดให้เราเรียบร้อย
<laughs> จะใหม่ตลอด
อ๋อ
เออ
ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องมีใครมาทำความสะอาดก็คือมันก็
จะแวว
ไม่ต้องไม่ต้องตรงสไลเดอร์จะแววอยู่ตลอดเวลา
วาว
แววแต่มีมีมีช่วงหนึ่งนะเขากั้น เขากั้นไม่ให้ให้เด็กเข้าไปเล่น
เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันจะไม่มีน้ำล้อมรอบ
อืม
ตอนหลังเขาขุดน้ำเพื่อไม่ให้คนเข้าไป
แต่ตอนนี้เปิดละเหมือนล่าสุดมันจะเปิดแล้วเพราะว่า
อ้าว เปิดได้คนกลับไปได้อีกทีหนึ่งเหรอ
ใช่เพราะว่าหวยมันเก่ามาก
อ๋อ
คือคือจริงๆมันเป็นแลนด์มาร์คของเด็กสมัยเราเลยที่ไปต้องไปลูดหอยอ่ะ
โอ้โห
ไม่งั้นเหมือนไปไม่ถึง
ไม่ไม่งั้นไม่ไม่ใช่เด็กภูเก็ตแน่นอน
เออ
รู้เลย
คือถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดที่เนี่ยต้องไปรูดหอยทุกคน
ต้องลูดหอย กางเกงนี่ต้องเลี่ยมอ่ะ ลูดจนกางเกงยีนเรียบอ่ะ
เออ
โอ้โห
สนุกมาก
ทำไมเด็กภูเก็ตเขาแบบว่า
ความสนุกสนุกแบบเด็กๆนะ
ดุดันจริงๆนะเนี่ย
อะไรก็สนุกแล้วแบบนิดๆหน่อยๆก็ได้แล้วสนุกแล้ว
อืม เพราะตรงนั้นเมื่อก่อนมันจะมีห้างจะมีห้างที่แบบเมื่อก่อนมันดังนะลัคกี้
โอ้มีห้างด้วยเหรอ
มันมันอยู่ใต้ห้างด้วยไง
ชุดใต้พักกี้เนี่ยนะ
เวลาไปแถวนั้นน่ะ เออเขาพาไปเที่ยวห้างเราไม่เที่ยวนะเรามาลูดหอย
อ่า
ใช่
<laughs>
ดังนั้นห้างเลยปิดไปเพราะว่าไม่มีใครเข้าเด็กบูไปรูดหอยอยู่
อ๋อถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็คือแบบเด็กภูเก็ตเขาก็เป็นอันที่รู้กันว่าอาสะพานหินคืออะไรแล้วมีอะไรอยู่ที่นั่นใช่ไหม
เออแต่ละคนมีแลนด์มาร์คที่ไหนกันบ้างนะ
ใช่
จังหวัดนะ
เออแต่ละจังหวัดต้องมีดิ
แต่จังหวัดจังจังหวัดของอิงมีไหมแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์กเหรอโอ้โห
ที่ต้องแบบ ถ้าพูดถึงตรงเนี้ยคือแม่งทุกคนต้องเคยไปต้องเคยทำ
อืม
คือจะบอกว่าเราไม่ค่อยได้ออกจากบ้านด้วยดีสมัยเราเด็กๆนะคะ
เฮ้ยมันดูดีอย่างเลย
ฮะไม่คือยังไงเราเป็นเด็กเรียบร้อยไงไม่ค่อยได้ออกจากบ้านไงแต่ว่าถ้าพูด
เรียบร้อย ติดเตียงไง
ไม่
ไม่ใช่ติดไม่ได้ติดเตียง
ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ติดเตียง ถ้าพูดถึงแลนด์มาร์กเหรอ อ๋อเชียงใหม่คือ ยังไงดีอ่ะ ก็น่าจะเป็นอนุสาวรีย์สามกษัตริย์หรือไม่ก็ประตูท่าแพอะไรอย่างเงี้ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
โอ้โห ไปรูดได้ไหมไปรูดได้
มันลูดไม่ได้มันเป็นถนนคนเดินประตูท่าแพ
ของเรานี่มีตั้งแต่ตั้งแต่ลูกเด็กก็ไปรูดพอโตขึ้นมาก็ไปเหวน
ไม่ไม่ เออ
ไปหลีสาวดูสาวแถวนั้น
ไม่ไงแต่ด้วยความที่ว่า
พอโตไปออกกำลังกายได้ด้วยตอนนี้เออ
คือภูเก็ตอ่ะมันเป็นเมืองที่เป็นเมืองเล็กๆอ่ะอยู่บนเกาะละกันเนาะ
อืม
ชิวชิว
เออแล้วมันก็เลยเหมือนกับว่ามีแลนด์มาร์คแค่แบบไม่กี่ที่ใช่ไหมที่มันดัง
จริงๆจริงๆมันก็เยอะนะ ซอยสิบเอ็ดเอย
อืม
สะพานลอย
ๆโอ้โหดีๆทั้งนั้นเลยดีๆทั้งนั้น
เด็กๆคงไม่ไปรูดแถวนั้น
เอาเป็นว่า
ไปลองหาดู
คนภูเก็ตถ้าอยู่ในวัยวัยเราเนี่ยพูดซอยสิบเอ็ดเนี่ยรู้กัน
อะไรนะซอยสิบเอ็ด
เออรู้กัน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคุณบอกว่าคุณจะจะไม่
มันซอยกับตัวเลขมันคืออะไรนะ
เออ
เดี๋ยวไหนบอกว่าเราจะไม่คุยเรื่องอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่มีอะไร
เออ
ไม่มีอะไร
ก็ซอยสิบเอ็ดคือเลขสวยเฉยๆเลขสวย
ก็แค่อ๋อมันมันแค่เป็นซอยเฉยๆใช่ไหมอ่าโอเคจะได้ไม่
เลขสวยเฉยๆแค่
ต้องไปหาดู
เนี่ย
พูดนี่ก็กั้นหัวเราะไม่ได้
เออ
เราว่านะจบคลิปนี้ต้องมีคนไปตามหาในซอยสิบเอ็ดภูเก็ต
เออ
มา
คืออะไร
ไปตอนนี้อาจจะอาจตอนนี้มันมันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว
ต้องต้องรู้ อืม
อ๋อ
แต่ถ้าต้องต้องวัยอยู่ประมาณสักสามสิบ
เออ
ยี่สิบปลายปลายสามสิบถึงสี่สิบเนี่ย
อ่า จะรู้กัน
พอบอกภูเก็ตซอยสิบเอ็ดเป็นที่
จริงเหรอ
รู้
รู้กัน
ต้องไปหาดูจะรู้
<laughs> คือ มันมันมันเป็นสิ่งที่เหมือนแบบเฮ้ยเวลาเราฟังเขาเล่ากันอะไอ้ข้างในมันเป็นอะไรวะ
อยากรู้
เออบางคนมันอยากรู้อยากลองไง คือประสบการณ์ของพี่เลยก็คือก็ก็ขับมอเตอร์ไซค์เข้าไป
อ่า
ก็เห็นเลยว่ามันเป็นอะไร
อ่ารู้เลย
เออตื่นเต้นสุดๆอืม
นี่เราไปตั้งแต่เราวัยรุ่นเลยเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ใช่
อยากรู้อยากลอง
แต่แต่คือเราไม่ได้ไป
อย่างอย่างนั้น
เราไม่ได้ไปตามสิ่งที่มันเด่นของซอยนั้นอ่ะเราก็แค่อยากรู้ว่าข้างในมันเป็นอะไร
อ่า
อ่าเห็นเขาพูดกันจังอะไรเงี้ย
เออ พอเข้าไปอ่ะออกยากบอกเลย
เข้าไปแล้วออกยาก
กว่าจะฝ่าดงเลยออกมาได้ <laughs> ลำบาก
เข้าแล้วออกยากเลยนะซอยนี้เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะมันคืออะไรวะ
ซอยมันแคบซอยมันแคบซอยมันแคบ
อืม
นี่เราว่านะคลิปหน้ามันต้องมีเจาะลึกแน่ๆเลย
<laughs> ไม่ได้ครับคลิปนี้เดี๋ยวจะติด
เริ่ม dark ขึ้นเรื่อย
ติดติดเหลืองเลยติดเหลืองเลย
เออ
เอาเป็นว่าถ้าไปพูดกับคนภูเก็ตอะในวัยเนี้ยยี่สิบกว่าๆถึงสี่สิบเนี่ย
ๆลองไปถามเพื่อนดูแล้วไม่มีเพื่อนภูเก็ต
แค่บอกซอยสิบเอ็ดปุ๊บอมยิ้มทุกคน
พาไปเที่ยวซอยสิบเอ็ดหน่อยอะไรเงี้ยอ่าจะรู้แล้วต้องเป็นเพื่อน
มันมีอะไรกันวะ
อ่าจะรู้
นี่เราเป็นเด็กเชียงใหม่คนเดียวเราไม่รู้ว่าเราโดนภูเก็ตลุมเนี่ยฮะนี่พูดถึงแล้วมาเรานึกออกละว่าที่เชียงใหม่ที่ไหนที่แบบว่าวัยรุ่นเขาชอบไปกัน
อืมถ้าไปต้องโดน ไอ้ยต้อง
นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
ต้องเท้าความขนาดนี้หนึ่งจะนึกออก
นึกออกแล้วนึกออกแล้ว คืออ่าน่าจะเป็นสถานที่ที่แบบ
ซอยอะไรเปล่า
มันไม่ใช่ซอยแหม มันเป็นส
ตอนสองหรือ
มันเป็นสถานที่แบบเอาไว้พักผ่อนไปเที่ยวเหมือนกันก็คือเป็นอะไรนะ
อันนี้ทุกเพศทุกวัยไหม
ทุกเพศทุกวัยเลยไปกันแต่ว่าแบบวัยรุ่นเงี้ยเขาชอบแบบไปนัดเจอกันก็อาจจะเป็นแบบวัยรุ่นแบบเจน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 เราได้เจนอะไรนะเจนซีหรือเจน
ไม่รู้เจนเจนเทลแมน
เออเจนเจนสักอย่างหนึ่งนะคะแต่ก็นั่นแหละก็คือสถานที่นั้นเนี่ยคือห้วยตึงเฮา
หึ
ฮะ
เคยได้ยินปะห้วยตึงเฮา
ไม่เคยได้ยินเลย
มันเหมือนมันเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็เหมือนให้คนอะไปนั่งแบบนั่งดื่มนั่งกินอะไรกันนะใช่
อันนี้คือต้องคนพื้นที่
โหแม่ง
เป็นเป็นสถานที่แบบแลนด์มาร์คหนึ่งแล้วกันเพราะว่าสมัยขณะสมัยแม่แม่ของของอีกเนี่ยตอนที่ยังเป็นอ่าวัยรุ่นสาวๆอยู่เงี้ยเวลานัดเจอกันกับใครและโอ๊ยไปเที่ยวกันไปเที่ยวห้วยตึงเฮาอะไรอย่างเงี้ย
สาวๆเดี๋ยวตอนไปจีบกันน้องอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็ต้องมาที่นี่เหรอ
ก็ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่จีบคือมันเหมือนเป็นสถานที่ที่แบบวัยรุ่นเขาไปเที่ยวกัน
เอาไปเที่ยว ชม
จุดนัดพบจุดนัดพบ
แบบนัดเจอกันจุดนัดพบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
มันก็เหมือนเราอะ
ใช่คือห้วย
แต่ของเรา
นัดพบที่
ตึงเฮา
ดูมัน
พานหินพานหิน
ดูมีกิจกรรมให้เล่นอะไรเยอะกว่า
ใช่ใช่แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราแบบเอ้ยที่ที่บ้านแบบไม่ค่อยชอบให้ไปไปเที่ยวไง
ไกลๆ
เออเราก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ตรงจุดไหนบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะได้ยินจากคนที่แบบเพื่อนๆเราไปหรือว่าแม่เราเคยไปว่าอ๋อแลนด์มาร์คตรงเนี้ยคนเชียงใหม่เขารู้กันนะว่ามันเป็นที่ไหนแต่ตอนเนี้ยสถานที่ท่องเที่ยวที่เชียงใหม่อะมันก็ผุดขึ้นเยอะละมันอาจจะเป็นแลนด์มาร์คตรงอื่นก็ได้นะคะ
อืม
อืม
อย่างของพี่นี่คือแบบ กลางกลางวันก็ไม่ค่อยออกมันร้อน ส่วนตกตกกลางคืนทุ่มหนึ่งก็นอนแล้ว
อ่าหึ
อืม
อืมนอนไวอ่ะ
นี่เหรอพี่พี่หนุ่มเนี่ย
นอนนอนแล้วก็ตื่นมาสี่ทุ่มออกจากบ้าน
<laughs> ออกไปนอนเก็บแรงก่อน
โอ้โห
สี่
เป็น
เรากัน
สี่ทุ่มออกจากบ้าน
ช่วงจังหวะชาร์จแบต
ใช่ใช่
เราก็นึกว่านอนแต่หนึ่งทุ่มแล้วเช้ามาก็แบบออกไป
หนุ่มเด็กอนามัย
ไม่ไม่
เรียนอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไปชาร์จแบตก่อน
หนึ่งทุ่มเนี่ยนอนสี่ทุ่มตื่นแล้วได้เวลาตื่นออกจากบ้านสี่ทุ่ม
ยาวแล้ว
เนี่ยถึงได้บอกไว้สุดจริง
แสดงว่าหลังจากนี้
แต่แต่ก็
คนเนี้ย
ต้องมีเรื่องให้เล่าด้วยนะ
แต่ก็ไม่กลับบ้านดึกนะ
เออ เฮ้ยจริงเหรอ
กลับเช้าทุกวัน
นั่น
เราจะไม่ด่ากันเรื่องเหรอเนี่ย
โอ้โหคือแบบว่าเรื่องเล่ามันเยอะมากนี่เราเล่ากันไปเล่ากันมามันกินจนหมดแล้วเนี่ยดูดิเฮ้ยพี่กุ้งกินคนเดียวเลยปะเนี่ย
หมด
กินคนเดียวปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
กินไปกินมาเริ่มไม่รู้ว่ากินกุ้งไป
โอ้โห
เทปเทป
กี่ตัว
เออ
เทปที่แล้วก็อืมฟาดอยู่คนเดียวหันมามองทำไมเยอะจังวะ
แต่แต่กุ้งนี่โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่แต่ยังกรอบ
มันเพลินไงมันเพลิน กรอบจริง
อืม
อร่อยมาก
กุ้งสดแบบไม่ต้องแบบผ่านการทำ
ใช่
น้ำโซดาอะไรใช่ไหม
คือกุ้งอ่ะถ้าเราจะกินให้แบบเวลาเราเคี้ยวแล้วเรารู้สึกว่ากรอบอ่ะเราต้องอย่าไปผ่าหลังมัน
ใช่
หึ
ทำไมอ่ะ
อย่าไปผ่าหลังพอผ่าหลังมันแบะออกปุ๊บอ่ะมันจะเริ่มเละ
อ่ะ
อ๋อ
ไม่เราเคยเห็นตามร้านอาหารนะเขาชอบแบบผ่าแล้วก็แบบครึ่งเรียงสวย
อ่ะมันสวย มันสวย
ดูสวย
อ่า
แต่เวลาเคี้ยวมันก็จะเริ่มเละมันจะไม่กรอบแต่พอมันเป็นตัวมันยังกลมๆเนี่ยเวลาเราเคี้ยวเนี่ยมันก็ยัง
อ๋อ
อืม
เราแค่ดึงเส้นดำมันออก
กรอบ ใช่
แค่นั้นพอ
เราแค่ดึงเส้นตรงหลังมันออก
อ๋อแค่งานมันออกนะอืม
ใช่ ก็จะคนละแบบแต่ถ้าเราจะไปทำให้สุกอ่ะเราผ่าหลังเลยก็ได้เพราะว่าเวลาเราไปทำให้มันสุกปุ๊บมันสวย
อืม อืม
อ่
อ่
มันจะดู
าดู
า
ปุ๊บอืม
บานๆอืม
เออเฮ้ย
แต่ทำอันนี้คือไม่ไม่ควร
แล้วแล้วความสุกมันก็เข้าทั่วถึงตัวกุ้งด้วย
อ่า โอ
เรา
นี่ถ้า
้
ไม่ต้องเราไม่ต้องต้มนานเพราะ
ถ้ากุ้งตัวใหญ่ๆนะ
เออเออ
ถ้าเกิดเพราะถ้ากุ้งเราใส่ไปทั้งตัวแบบเราไม่ผ่าหลังมันนะพอเราต้มนานอ่ะมันก็หด
อ่า
อ่า
ใช่มันโหด
หดแล้วแบบความฉ่ำมันก็หายด้วยนะ แต่ถ้าเราผ่า
อืม
อืม
มันอ่ะเราลงแป๊บเดียวก็สุกเร็วเพราะมันมันก็เหมือนเป็นแผ่นบางๆอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ
เออแบบนั้นด้วยนะแสดงว่าแต่ละเมนูแต่ละอย่างคือ
อุ้ย
อืม
การทำ ใช้ด้วยกันไม่ได้นะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าจะกุ้งปั๊บผ่าอย่างเดียวไม่ใช่
เออถือว่าเป็นทริคที่ดีนะคะแบบนี้นะ
ใช่ เอาจริงๆมันก็เกิดจากการลองผิดลองถูกนะ
อืม
แต่พอเรารู้สึกว่าเรามากินสดแล้วผ่ามันเป็นแบนๆมาแบบนั้นอ่ะ
อืม
มันเละๆยุ่ยๆแล้ว
ตอนจากจานสวยจริงแต่เวลากินเรารู้สึกมันไม่อร่อยอ่ะ
อืม อืม
อืมมันไม่กรอบเราเคี้ยว มันสู้มันสู้
เอาแต่หน้าตาเฉย
มันสู้ฟันเหมือนมันหนังเหนียว
อ่า
ๆอืม
อ่า
อืมเพราะมันเป็นแผ่นบางๆแต่เหนียวเหนียวนิดนึง แต่มันขาดความกรอบไปแล้ว
อืม อืม
อ๋อ แบบนั้นเน้นความสวยอย่างเดียวไม่ได้เน้นความอร่อยด้วย
อืม ใช่ค่ะแต่ถ้าทำแบบนี้แล้วก็คือกุ้งมันแบบว่าเนื้อ
ใช่
ยังเด้งอยู่เลยใช่
มันแน่นมาก
อืม
เวลาเคี้ยวนี่กับงุบงุบงุบหืม
กึบกึบกึบเลยอ่ะอืม
อยากจะกินอีกเลยเนี่ย
ใช่ยิ่งเวลาเราไปใส่กับพวกยำอะไรเงี้ย
แป๊บเดียว
เวลามันโดนมะนาวอะไรเงี้ย
อืม
มันมันกัดอ่ะ พวกมะนาว
อืม
อ่า
มันกัดอ่ะ มันจะยิ่งเละเร็วขึ้น
อ๋อ
อ๋อเพราะ
งั้นก็อย่าไปบีบโดนใส่อะดิใช่ไหมถ้าดู
อืมมันมันอยู่ในน้ำย
มันก็อยู่ในน้ำยำแบบมันต้องโดนบ้าง
อ๋อ อ๋อ
แต่บีบเออก็เลี่ยงให้บีบใส่ตัวกุ้งตรงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
พอมันโดนปุ๊บสีมันจะเริ่มออกขาวก็ดูไม่ค่อยน่ากินด้วย
อืมอืมอืม
อืม
ำอืม
อืมจริงนะอืม
ก็เอาเป็นว่าเมนูต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ให้เราด้วยนะครับ
นะฮะ
ตามเป้าของเราที่เราคาดหวังว่าเป้าแรกเราจะไปที่ หนึ่งแสน sub
อืม
ครับแล้วเราก็จะได้เจอกุ้งมังกร
น่า
กี่สีรอบนี้
เอาเจ็ดสีครับแต่เอาเฉพาะหัว
เจ็ดสี
โอ้โห
โอ้โห
น่ะ
อ่าหัวขอขอแบ่งซื้อแต่หัว
เอาล่ะ
ถ้าเขาขายนะ
ถ้าเขาขายเขาจะปลาโดนปลาก่อนเลยดิ
นั่นดิ ที่จริงมันต้องกินเนื้อไม่ใช่เหรอ
พอรอบแรกเราบอกสามสี
เออ
มีสีอะไรบ้างรอบแรก
อ่ามีสีส้ม สีดำ
อ่า
สีขาวนะครับ
อืมสีส้ม
อ่าสีส้ม
สี
สีดำ
ตอน
ส้มตอนสุก
สีขาว
สีขาวตอน
สีขาวเนื้อมันอ่า
แล้วสี
อ่า
สีดำตอนตอนดิบ
ดำ
ตอนดิบเหรอ
ตอนแปรรูปแล้ว
<laughs>
อ่ะแปรรูปอย่างอื่นแล้วอะไรไม่รู้ไปติดตามคลิปก่อนได้นี่แล้วกันคือเป็นอะไร
โอ
เออ
โอ้โห
เค ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจพวกเราด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรั
บ
สวัสดีค่ะ
บ